สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันในคลิปนี้มีเจ้าไหนนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่แนวทางของภาพปริศนาปกแดงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของแอดสตางค์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของภาพปริศนาปกแดงนะสำหรับคู่ที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าไหมคะ เข้า เจ็ดห้าสอง ตัวตรงๆนะคะ แล้วก็เข้าตัวกลับ บน ห้าเจ็ด ด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ให้มานะ เรามาดูที่คำปริศนากันก่อนนะคะ ก็บอกว่าไก่ตัวเก่งยก สาม สี่ นิ้ว พระอาทิตย์ขึ้นเลยสุดยอดนะคะ อีกครั้งนะ ไก่ตัวเก่งยก สาม สี่ นิ้ว พระอาทิตย์ขึ้นเลยสุดยอด นะคะ แล้วเรามาดูที่ภาพนะ ก็จะมีไก่อยู่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนะคะ หรือว่างวดนี้จะเป็น สี่สามศูนย์ ดี <laughs> ไก่นี่ตัวอะไรคะ ไก่นี้เลข อะไรเลขหนึ่งหรือว่าเลขเก้าคะ หรือยังไง ใครที่ตีใครที่ตีภาพปริศนาได้นะคะ ก็โรยกันไปนะคะ แล้วให้แนวทางที่เป็นตัวเลขมานะคะ ที่แอดทำกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไว้นะคะ มีตัวไหนบ้างก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดเก้า นะคะ แล้วแนวทางเลขเด่นตามกำลังวันบนล่าง งวดนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าแปด นะคะ ห้าห้า สามเจ็ด สามศูนย์ สามแปด สามสาม แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ แปดแปด นะ อ่า งวดนี้ให้เลขโดดเลขเด่นอยู่ที่ สาม รอง ศูนย์ กับ สี่ นะคะ อ่า งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะสำหรับแนวทางของภาพปริศนาปกแดงนะคะ ใครที่รอที่ตามอยู่แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของให้ด้วยใจนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาสองฉบับนะอ่างวดที่แล้วนะคะก็เข้าใช่ไหมคะ เข้า เจ็ดห้าสอง ตัวตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้ให้ด้วยใจให้มานะ แนวทางสองตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี หกหก เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ หกแปด นะคะ ให้กัน เจ็ดหนึ่ง กับ เจ็ดสอง ด้วยนะคะ แล้วก็ให้จับ สาม สี่ ห้า ไปใส่เป็นสามตัวนะคะอ่างวดนี้ชุดนี้จะเข้าหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะอ่าแล้วมีเพิ่มเติมนะสำหรับในงวดนี้นะคะ เป็นแนวทาง บนกันล่างนะคะ เป็นแนวทางสองตัวบนแล้วก็ให้กันล่างด้วยนะคะ ก็จะมี สองเจ็ดสองห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งสองนะคะ อ่างวดนี้ฉบับนี้จะเข้าหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ ให้ด้วยใจนะคะอ่าเรามาต่อที่แนวทางของแม่นยำนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะอ่าแม่นยำให้มาเหมือนเดิมนะคะงวดที่แล้วก็เข้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สองตัวบนเข้าตัวกลับนะคะสำหรับในงวดนี้แม่นยำให้มาแนวทางสองตัวแปดหางเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี สองหนึ่ง สองสี่ หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ แล้วก็เก้าสี่นะ แม่นยำนะคะ แอดนำมาฝากงวดนี้จากเข้าอีเดมารอมาลุ้นกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ มนุษย์ล่าฝันนะคะสำหรับในคลิปนี้แอดได้มาหลายฉบับอยู่นะคะ ฉบับแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มบนสามตัวที่ยังไม่ตัดดับนะคะงวดนี้ให้มาคือ หนึ่งสามสอง หนึ่งหกสอง สองสามสอง หกสามสอง หนึ่งหกหก สองสามสาม หกสามสาม สองหกสอง หกหกสอง แล้วก็สองหกหกนะคะ แล้ว มนุษย์ล่าฝันก็ตัดนะคะ ตัดให้เหลือสองหางนะคะ ก็คือ หกสามสอง กับ หกหกสอง นี้นะคะ อ่าให้เน้นนะคะ ให้เน้นถ้าใครไม่ชอบที่เน้นให้ก็เลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางล่างชุดมามืดนะคะ ฝั่งซ้ายเนาะ ให้มาคือ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ งวดนี้จะเบิ้ลหรือเปล่าคะ งวดนี้เบิ้ลหรือเปล่า ไม่เบิ้ลมาหลายงวดแล้วนะ แต่ว่าแอดไม่อยากให้เบิ้ลหรอกนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เป็นฉบับที่เด่นชนกับดับบนล่างนะคะ แนวทางบนให้มาคือ สี่ห้า กับ ห้าเก้า นะคะ แล้วก็แนวทางล่างให้มาคือ อ่า ห้าสาม กับ สามสาม นะ อ่า งวดนี้จะเป็นยังไง จะเข้าไหม ลุ้นกันนะคะ ต่อมาฉบับแนวทางล่างนะคะ แนวทางล่างให้มาแค่หางเดียวคือ ศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์เจ็ด หางเดียวเลยนะคะ อ่า งวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันนะคะ มนุษย์ล่าฝันแอดนำมาฝากนะคะ อ่า เรามาต่อที่แนวทางของคุณมะยมแดงนะคะสำหรับที่แล้วเจ้านี้ก็เข้าแนวทางเลขเด่นเจ็ดหลักสิบบนใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ เจ็ดห้าสอง ตัวตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาเด่นอยู่ที่หนึ่งนะ ให้สองตัวสามตัวมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดห้าหนึ่ง นะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่แอดนำมาฝากนะคะ คุณมะยมแดงนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณพิมพิสาหรือว่าแอดมินเล็กนะคะ ซึ่งให้มาเป็นแนวทางสองตัวบนทั้งหมดหกหางนะ แล้วก็ให้ตัวกันมาด้วยนะคะ ก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดห้า แปดสอง แปดหก แล้วก็ แปดห้า นะ ให้กัน หนึ่งหก กับ เจ็ดสาม ด้วยนะคะ ก็บอกว่าเลือกเอาจ้านะคะ เลือกเอาที่เราชอบแล้วก็ตัวที่ใช่ตัวที่ถูกด้วยนะคะนะ แอดมินเล็กนะคะ หรือว่าคุณพิมพิสานะคะ เพิ่มเติมนะ เพราะว่าเจ้านี้แอดลงให้ไป อ่า บ้างแล้วนะคะ เรามาต่อที่ทางของคุณเพนแพนพารวยนะ ซึ่งแอดได้มาสองฉบับนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแนวทางชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวนะ ก็จะมี อ่า สองสองสี่ สามแปดแปด แล้วก็ศูนย์สามแปดนะคะ ส่วนฝั่งขวานี้นะ ส่วนฝั่งขวานี้นะคะ ก็ให้ แนวทางเป็นแนวทาง อ่า สองตัวล่างนะคะ บนล่างด้วยนะคะ สามารถมาได้บนล่างนะคะ ก็จะมี หนึ่งสี่ กับ สี่หนึ่ง นะคะ หนึ่งสี่ กับ สี่หนึ่ง นะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ เรามาลุ้นกันนะคะ อ้อ แอดลืมนะคะ แอดลืม แอดลืมตรงนี้นะคะ นี่ อ่า แผ่นคุณแผ่นแผ่นก็ตัดสองตัวให้ด้วยนะคะ ก็คือ สองสี่ แปดสาม สามแปด นะ <laughs> งวดนี้จะเป็นยังไงเราก็มาลุ้นกันนะคะ คุณเป็นแผ่นพารวยนะ แอดนำมาฝากเหมือนเดิมนะ เผื่อว่าใครรอหรือว่าใครกำลังตามหาอยู่นะคะ เรามาต่อที่ในทางของคอคนบ้าหวยนะคะ สำหรับในงวดนี้นะ ให้เลขเด่นอยู่ที่ เก้า ห้า สาม แล้วก็ แปด นะคะ ให้ชุดสามตัวมาคือ แปด เก้า สาม ห้า แปด สาม สาม เก้า ห้า แล้วก็ แปด เก้า ห้า นะคะ ส่วนชุดสองตัวนะคะ ก็จะมี เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด สาม สาม แปด สาม สาม ห้า ห้า แปด แล้วก็ แปด แปด นะ อ่ะ งวดนี้จะเป็นยังไง เราก็มาลุ้นกันนะคะ คอคนบ้าหวยเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของ อ่า คำพิเทวดาโดยแอดมานพนะคะ อ่ะ แอดได้มาสองฉบับนะ ฝั่งซ้ายเป็นแนวทางบนชุดสามตัวนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ห้า สี่สามห้า สี่สองห้า หนึ่งสามห้า สามสองห้า ศูนย์สามห้า แล้วก็ เจ็ดสามห้า รู้สึกว่าจะเด่นอยู่ที่ ห้า นะคะ อ่า แนวทางบนเด่นอยู่ที่ ห้า นะ แล้ว แนวทางล่างนะคะ ให้สองตัวมาสามหางเนาะ ก็จะมี สองแปด สองเก้า แล้วก็ แปดเก้า นะ ให้กลับด้วยนะคะ ไม่กลับเดี๋ยวตับแตกเนาะ <laughs> นะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของใครคะ แอดปัญญานะคะ ซึ่งแอดได้มาเขาบอกว่าให้แนวทางเด่นล่างนะคะ เด่นล่างอยู่ที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ให้สองตัวมาคือ เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็ สามหนึ่ง นะคะ รอง ห้า บนนะคะ ก็คือ แปดห้า สามห้า แล้วก็ สองห้า นะคะ ใครที่ชอบจัดไปไม่ชอบผ่านเนาะ อ่ะ เรามาต่อที่ทางหวยเด็ดนะคะ ซึ่งเจ้านี้ให้มาแนวทางชุด สอง ตัวเนาะ ก็จะมี สามเก้า ห้าสาม หกเก้า ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็ สามแปด นะ ให้เน้นนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแปด กับ ห้าแปด นะคะ หวยเด็ดนะ แอดนำมาฝากกันนะคะ อ่า เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับของแอดสตางค์นะคะ ซึ่ง มีประมาณ สาม ฉบับประมาณนี้นะคะ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทาง เลขดับ สิบ หน่วยบนนะคะ งวดนี้ให้มาคือ แปด ใครตามฉบับนี้อยู่ไหมคะ ใครตามหาฉบับนี้อยู่ แอดนำมาฝากนะคะ ดับ สิบ หน่วยบน แปด นะ อ่า มาต่อที่ฉบับที่สองนะคะ เป็นแนวทางเลขดับ สิบ ล่างนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ดับ สิบ ล่าง แปด ผ่านนะ สำหรับงวดนี้ให้ดับ สิบ ล่างอยู่ที่หนึ่งนะคะ อืม แอดซื้อหนึ่งไปเยอะเลยนะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ เอ่อ ซื้อไปเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ อ่า อ่า ลุ้นรางวัลอื่นได้นะคะนะ อาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้เนาะ ใช่ไหมคะ ก็สำหรับงวดนี้ให้ดับ สิบ ล่างแอสตางอยู่ที่หนึ่งนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะคะ อ่า มาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับ ล่างแอดสตางค์นะ สำหรับผู้ที่แล้วให้ดับล่าง หก ผ่านไหมคะ ผ่านเนาะ สำหรับงวดนี้ให้ดับล่าง สี่ นะคะ จะผ่านอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ ใครที่ตามแนวทางเลขดับของแอดสตางค์อยู่นะ แอดลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปในทุกๆงวดนะคะ แล้วก็จะได้มีโชคมีลาภกันทุกๆงวดเลยนะคะ และเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ